กระจกเซเว่นนะหัวกับหัวจะเลย ซื้อพันธุ์ซื้อพันธุ์บุรีนะ
ก็บ่มีเขียว
ชื่อน้ำเงิน
หมาน้อยบ้านมีเขียวน้ำนม
มาหน่อยบ่
หมาน้อย
โอ้ยบ่ทันใหญ่มาเนี่ย
บอก
เอา
ไว้ได้2 เดือนกว่า
ไม่ใช่ไอ้บ้าจางคนละพัน
เจ๊
เอาเดี๋ยวจ๋าไปไหนไม่หน่อย
เฮ็ดแล้ว
เอา
แต่ว่าถ้าเป็นไอ้บ้าจางน่ะแบบ น้องตื่นเสียงดัง เสียงดัง
ย่าน คันอยู่หน้าเวทีนี่บ่ยางเลยนอนเลย
อย่ามาเดียวขายตรงนี้
ออกมา
เอาวะ
แล้วมาเดี๋ยวไม่ชอบหมาเหรอ
เมื่อยบ่มื้อนี้
พ่อหลายหลายได้หนูกินอยู่ในห้องแอร์
แม่นเนี่ยเพิ่นบ่ได้กินน้ำอ่ะนะ
อะไร
ตื่นเขาว่าเสียงดังหลายๆนี่ตื่น
เรียกว่าจะเป็นมาเดี๋ยว อะไร
จ้าจ้าจ้า ลำเรื่อยๆได้นะ ไปเหรอบ่
เห็นไหมวะ
มาเดียว
เอาพัดลมอยากขึ้นเลือดแค่
อ่ะ ยัง
เอา
เออ โอ๊ย
จะหลุดกินมันเก็บยอดหมดแล้วเนี่ย
ดีเด้อ คนมากิน เออมื่นเขามื่นเขา
วันนี้เราจะ
จะหลบจะมี
บุกเขาปู ปูจุบุ
อ๋ออันนี้บ่พ่อ
ฮะ
วันนี้จ้า
เออ โคตรรับขนาดรับอยู่เขายังเห็นได้กันเนี่ย
คนรับ
นี่แหละเขาเอิ้นมารับซอย
คนรับ อ๋อ
โอ้นี่ไหมนี่ที่มาของคำว่ารับซอย รับซอยจุ
คนรับมารู้กันพ่อลูก
ตอนนี้ลูกกันทั่วประเทศแล้ว
ตอนนี้รู้กันทั่วประเทศแล้ว
บ่รับแล้ว
พอรับแล้ว
ที่เราไม่หน่อยนะสูโอ้ย
ทักหาแม่หน่อยแล้ว แม่หน่อยว่าแม่ฮอดบ้านแล้ว
มาบ้านไหน
แล้วบ่มีเสียงเลย นี่ ซิตี้
เอามาบ้านไหน
มันจะสิกอง เล่าเสียงบ่มีเลย
รับไร
ก่อนแม่เราเป็นหวัดลงคอ
ผู้ใด
หวัดลงคอแล้วมันเสียงบ่มีสันดา
เราขาดต่อแค่ไหนเพราะว่าเราบอกว่าเราบ่มีเสียงเลย
เมีย ย่าบอกมาบอกคุณย่าขอให้แม่หน่อยหายไวๆนะครับ
ก็ฝากหน่อย
แม่หน่อยเป็นหวัดบ่ผมมีเสียงบ่
หวัดลงคออะ
เดี๋ยวเพื่อนพ่อการใช้แน่เนี่ย
แล้วก็รู้
เราก็รู้ด้วยเนี่ย
โอ้ยจะมันมึนซะ
ไปแท้มือเนี่ย แพ้ไม่ได้เพราะว่าถือกล้องกันที่
สาวน้อยเพชรแพงขอขอบคุณ FC แฟนคลับ และทางเจ้าภาพทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจกับพวกเรา มาเป็นมรดกตกทอดในการ ในแต่ละปีที่
คอนเทนต์เพิ่นคอนเทนต์เพิ่น
ว่าจ้างสาวน้อยเพชรแพงเยอะที่สุดของจังหวัดนั้นๆเราจะแจกผลพิเศษให้
เอ็กของเอ็กค่ะ
อย่างปีนี้ จังหวัดนี้ที่ได้ไปศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
เอา เห็นบ่
ศรีสะเกษแดนปราสาททอง
ไม่คนเพื่อนไปเลยนี่
โอ้ยคนก่อนเด้อันเชิญเนาะ
ของประเพณี มีสวนสมเด็จ
พอ200
เขตตำบลลำดวน
พ่อจ๋า
หลากล้นวัฒนธรรม เลิศล้ำสามัคคี การแสดงโชว์นี้เพื่อตอบแทนแฟนๆพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษ ที่ให้ความรักความเมตตากับ
ไปงมหอย
เย้เบิร์ด
ทีมงาน
เตะ
จักก็สิพาเพิ่นไปหาอยู่ไสบ่หอย
สาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอนำท่านเข้าสู่การแสดงโชว์
เอามาขาปากต้องบักใหญ่เนาะ
เจ้าสิกล้าลงบ่
ศรีสะเกษ เพชรบ้านแพง
ขาปากต้องบักใหญ่หนึ่ง
บักโจ้นั่นสิกวน
การแสดงโชว์นี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้รวบรวมเอาเหล่าศิลปินลูกหลานของพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษ
เอา อะไรออกจากน้ำไม่ได้เลยนะ โจ้
หอยเหรอ
มาขับร้องในโชว์นี้เพื่อตอบแทนคณะท่านเจ้าภาพที่ให้ความไว้วางใจกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
สวย
ฮะ
เมื่อคืนว่าจะผมแล้วมันแจ้งก่อน
เดี๋ยวนี้
ท่านบอสโจโนมันจอ
คืออะไร
พระโจหลางามบ่หน่อยไหมคะ ขอปอนหน่อยไหมคะ
พรไม่มีเอามิตรทีนไปเลย
โอ้ย
รับเรื่องหยังจ้ะ
คือมุกตลกสาวหน่อยใช่ปะ
จำได้อยู่ไอ้มอนละวายอยู่ เออ พรไม่มีเอาไหม พรเขาไปอยู่วงอื่นแล้ว
โย่
ที่นี่มีแต่อุ้งอิง
ลำดวนหอม
ก็หัวเลยไม่รู้เรื่อง
อยู่จากเก่าบ่หายเอ๋ย
ค่อยจะเหนื่อย
บ่รู้เรื่องนี่คิดว่าท่านนี่
เออประ
ลมช่วยพัด
เอาพอคือบ่นี่
ทานโมก ประทานโมกพอได้ล่ะ
บอกคือบ่ไอ้บอสหลานเนี่ย
ห้วยหอ
เดี๋ยวบ่รอเดี๋ยวบ่รอไอ้ซับ เจอก่อนกล่องหลาย
โอ้ย
อ้วนลดหุ่นเหรอเด้อพ่อเด้อ
เอาแม่
โอ้ย
<laughs>
โอ้ย
ก็เส้นอาเซตาก็ลูก ว่า
ทาลิปก่อนบ่จ้าพ่อ
เอา
ขอท่ารีบอ
ปังไปปัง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 ลูกสาว เทวดาของพ่อเทวดาของพ่อเทวดา เทวดาของ
ไปแล้วอ่ะ
น้องมี30นี้
30นี่ค่ะฝากผลงานเพลงว่า
อีกหนึ่งวันเท่านั้นนับถอยหลังอีกหนึ่งวันเท่านั้น
เอาบอล
ตอนนี้คือ
9โมงเช้าผู้บ่าวคนแรก
รุ่นใช้ระดับโลกไหม
เมียนเปิดอู้รุ่นใส่อึ่งไข่ไงเลย
โลระดับโลก
รุ่นใช้อื่นใครไงเลย
รุ่นใส่อึ่งไข่ไงเลย
เออ
ขนาด teaser ก็ขนาดที่ไหนแล้ว teaser ตอนนี้
10
มา
10 10 นิดนิด
พอนนอาชีพแล้วเด้แสนละพันเด้
ถ้าพี่หมอนใส่
แสนวิวต่อ1,000 บาทเด้
แสนวิวต่อ1,000 บาทเป็นบ่
ล้านวิวต่อ 10,000 บาท
หมอนมันว่าแสนวิวต่อ 80,000 บาท
ล้านวิวต่อ 10,000 บาท
เออ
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 แสนวิวต่อ80,000 บาท
ว้าย
โอ้ย
จัดไปลูก
พี่ยังก็ 80,000หรอก
เออ
แค่เอาไอ้รับ
ป้าต้องบอกดูดูเห็ด
รุ่นใส่
อุ้ยสิบอกให้ว่าดนตรีแบบกินใจแห้งเพลง
เดี๋ยวจะฟังเอา
ผ่อนโซโล่ผ่อนขึ้นป้อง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 
เพิ่นมากหลายเพลงนี้ว่าเพิ่นได้รับโจทย์เป็นตะโดนเด้ก่อนเพลงนางเอกน้อยเพิ่นได้นี่ ก่อนเอิ้นหานางเอกน้อยเพิ่นได้ถือว่าเราวางเกมการตลาดได้ดีพอดีสมควรถ้าปล่อยได้ตอนนั้น มันก็ยังไม่ใช่เพราะช่วงนั้นหมอลำมัน fever ก็เลยปล่อยเอิ้นหานางเอกน้อยเด้
แล้ววันที่ 30 ปล่อยเพลงล่ะแล้วไปเห็นอย่างต่อ
หานางเอกน้อย กลับไปหากิน แมงเมาตัว
โอ้ยพ่อพ่อบ่ไทยมีบอกวันที่30
โอ้วันสิบที่บอกฟังต้องแบ่งงานกันไป ต้องแบ่งงานกันไป พออีหลีเสียพ่อเสียใจเสียดายบางครั้งเลยเมื่อที่30อีหลาลีนี่มีเป็นนางเอกพร้อม เพลงหัวใจกินฮอดเพลงพอที่ไปวันที่8ให้เพิ่นเป็นนางเอก MV เพราะว่าเคยบอกเพิ่นว่ามันต้องมีเพลงให้นางเอกคักๆเลยให้เพิ่นเป็นนางเอกพ่อสิไปขึ้นฮ้อ ลุงจันแม่ท่านสทจันแม่ ถามหามาเดียวมึง
เอาไปจังไหนล่ะ
มันเป็นงานอยู่สุรินทร์พ่อก็ร่วมเป็นกรรมการเป็นประธานน้ำเพิ่นแม่
หลวงพ่อเสือหลวงพ่อเสือ
พ่อที่ไปน้ำขึ้นน้ำขึ้นฮ้อ พ่อจะไปกับงานวางเสียเลิกไอ้นี่เลย ก็เลยได้ไปขึ้นฮ้อเขาจะมันไปงานไง คนเป็นหมื่นหมดแล้วเขาจะว่า ท่านสทก็เลยบอกพ่อเองแค่ กูละ2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์กูละ
เอาล่ะล่ะ
<laughs> เอา
ลากันนะอีกเอ็มวีเนาะ
เออ
เอา
ไม่ส่วนลากัน
แยกข้างแยกข้างแยกข้าง
เอาพอบ่ได้ไปงานถ่าย
ใชใช่พ่อติดงานใหญ่งานระดับประเทศ
MV ลูกเอา
แต่ว่าไม่ได้ถ่าย
ถ่ายเหมือนเดิม แต่ว่าพ่อติดงานใหญ่ระดับประเทศ เดี๋ยวต้องส่งแอดมิน
อ๋อ
หนึ่งรถตู้ไปเก็บภาพอุ๋งอิ๋งโดยตรงเลย
เดี๋ยวพ่อจะคอหากับว่าไปตัว
แมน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 
เดี๋ยวพ่อจะวิดีโอคอหากับว่าไปตัว
พ่อก็สิทักหาให้กำลังใจเราล่ะ
แล้วพ่อโดนอะไรจ้ะ
ไปพอโน่นก็ไปพอโน่นให้เป็นกำลังใจอีล่ะ พ่อสิไปผู้เดียวก็อ่านมาเดียวนี่
กับพ่อโจเพิ่นสิ่งร้องตั้งแต่มื้อนั้นเลยดิ
แมน
เออ
เดี๋ยวให้ทีมงานเขานี่แหละจะลงการใช้มันนี่ก็สิไปเบิ่งให้กำลังใจลูกหลานตัว
เจอกันเลย
ให้กำลังใจลูกหลานให้กำลังใจลูกหลานไป
ไปแล้วจ้า
ไป
คร
พี่น้อังครับวันที่30แล้วก็วันที่8ครับหัวใจกินฮอด
บ
นะครับอีกสอง
หัวใจบ่ขึ้นฮอด